โคมไฟปักสนามโซล่าเซลล์สว่างใช้งานง่ายมีรีโมทปรับได้ สำหรับตัวสเปคของรุ่นนี้นะครับ ก็ความพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่นี่เลยครับรีโมทนะครับข้อแรกก็คือตัวนี้สามารถสั่งการปรับใช้งานในรีโมทได้เลยนะครับ ก็คือเปิดปิดนะครับ on off แล้วก็มีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ท่านสามารถปรับตั้งชั่วโมงได้นะครับ มี สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนะครับ แปด ชั่วโมงนะครับ นี่สามารถปรับได้ตามระดับเลยนะครับ เราก็อยู่ตรงไหนเราก็ใช้รีโมทกดปรับแล้วก็ส่องไปที่เซ็นเซอร์นะครับ ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคโคมไฟนะครับ ตัวนี้โคมไฟ สาม โคมนี้นะครับ เป็นโคมขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ body นะจะเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ ตัวนี้งานดีเลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานภายนอกทนแดดทนฝนเลยนะครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับ เงางาม ส่วนสายไฟของนะครับ สายไฟของโคมไฟเนี่ยก็จะเป็นสายขนาดใหญ่เลยนะครับ สายสายของโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เวลาเอามาต่อกันนะ แล้วก็ในเรื่องของขั้วนะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้จะไม่ช็อตนะครับ เราเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาไฟนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็นขาปักของโคมไฟ สาม ตัว แล้วก็เป็นขาของแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งตัวนะครับ ตัวแผงก็จะเป็นแผงขนาด สิบ วัตต์นะครับ อยู่ในกรอบเฟรมอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้แบตเตอรี่อยู่อยู่ด้านหลังนะ แบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับ รับไฟเข้ามาที่แบตปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายต่อเชื่อมออกมานะครับ เชื่อมออกมาเพื่อเข้ากับสายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ต่อนะครับ ต่อสายนะครับเข้ามาที่สายสายสายจัมป์นะครับ สายจัมป์เนี่ยเวลาต่อต้องระวังนะ ตัวนี้นะครับก็จะมีเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับ สายแบบนี้เป็นเขี้ยวสองเขี้ยว เขาจะมี mark เอาไว้ครับ อ่า นี่ด้านของของของปลั๊กตัวเมียเนี่ยจะมี mark ตรงนี้ แล้วก็ตัวผู้ก็มี mark ตรงนี้ เนี่ย เวลาต่อนะครับก็ ต่อเข้าไปนะครับ ให้ตรงกัน อย่าฝืนนะ อย่าฝืน ถ้าฝืนเนี่ยเขี้ยวหักนะครับ ต้องได้ซื้อใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สายเมื่อสวมเข้าไปแล้ว เราก็หมุน หมุนเกลียวเข้าไปเพื่อให้แน่นขึ้นนะครับ เนี่ย เท่านี้นะครับ ใช้งานง่ายมากเลย นี่ก็จะเป็นปลั๊กกันน้ำแล้ว แล้วก็ตัวนี้เราก็ทำให้ครบทั้งสามเส้นนะครับ ในด้านของสายของแผงกับสายไฟนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ มีเขี้ยวตัวผู้เขี้ยวตัวเมียนะครับ เราก็สวมเข้าไปนะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ นี่พอสวมเข้าไปปุ๊บไฟก็ติดเลยนะครับ เพราะว่าแผงแผงมืดแล้วนะครับ อันนี้ผมคว่ำแผงลงนะครับ ไฟก็จะติดแล้วนะครับ แบบนี้ทำให้ครบทั้งสามตัวนะครับ ตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ งานจะดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็ไฟนะ ไฟเนี่ยนี่ผมเปิดในตอนกลางวันนะครับ จะเห็นว่าไฟสว่างมากๆเลยนะครับ เหมือนไฟบ้านเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ขันน็อตออกนะครับ ใช้ประแจขันออกนะ อ่า ค่อยๆขันออกไป อันนี้ทำคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทำได้นะครับพ่อบ้านแม่บ้านทำได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน็อตตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอามือดันเอาไว้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็กดย้ำไว้ก่อนแล้วก็ หมุนขั้วเกลียวเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ต้องแน่นนะครับ ขาเพราะเราต้องเอาไปปักที่พื้นดินนะครับ เรียบร้อยอ่าเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะครับ เราจะปรับองศาแบบไหนก็ได้นะครับ ปรับไปปรับมานะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นไฟโชว์นะครับ ลักษณะนี้ก็ไปปักที่พื้นได้เลย ครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ไฟก็ติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้แผงนะเราก็หันแผงรับแสงอาทิตย์นะตอนกลางวันนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็นำไฟนะครับปักไปที่พื้นดินเลยนะครับ แล้วก็ส่องไปบริเวณจุดที่เราต้องการนะครับ โฟกัสชิ้นงานนะครับ ส่องไปที่สวนเลยนะครับ ส่องไปสวนนะครับ บริเวณที่เราต้องการตกแต่งต้องการประดับนะครับ ก็ปรับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เราอยากให้ไฟส่องตรงไหนก็หันเข้าไปนะครับ ส่วนรีโมทนะครับ นี่ฟังก์ชันหลักๆที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะมีปุ่ม ลดแสงนะครับ ลดแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น ลดแสงเป็นระดับนะครับ ตามสเต็ปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ มีรีโมทนะครับ ใช้อย่าง สบายๆนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ